ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูต้องโจทย์ประธานนาโปลีแบไตวิธีคว้าโอซิมเฮม ประธานสโมสรยอดทีมจากเมืองเนเปิลได้ออกมาเปิดเผยว่าต้องทำอย่างไรถึงจะสามารถเซ็นสัญญากับดาวยิงฟอร์มร้อนแรงชาวไนจีเรียของสโมสรได้ในช่วงซัมเมอร์นี้รอริโอ เดลอเรนติส ประธานสโมสรนาโปลียอดทีมจากกันโชซีเรียอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยว่าหลายๆบิ๊กทีมทั้งหลายจะต้องทำอย่างไรจึงจะสามารถคว้าดาวยิงฟอร์มฮอตของทีมอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮมไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยกองหน้าทีมชาติชาวไนจีเรียถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เนื้อหอมสุดๆในยุโรปณเวลานี้นะครับ เนื่องจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาในซีซั่นนี้ ด้วยการยิงไปแล้ว 20 ประตูพร้อมกับทำได้อีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งแน่นอนว่ามีหลายๆทีมที่ให้ความสนใจดึงตัวเขามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ และทีมที่เป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะรายนี้มากที่สุดนั่นก็คือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบิ๊กทีมจากเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเอง โดยคาดกันว่าด้วยสัญญาของวิกเตอร์โอซิมเฮมที่ยังเหลืออยู่กับต้นสังกัดจนถึงปี 2025 แล้วนั้น นั่นจะทำให้ค่าตัวของเขานั้นสูงถึง 107 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับสำหรับนักเตะอายุ 24 ปี และล่าสุดนั้นลอริโอ เดลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีได้ออกมาแบไต๋แล้วว่า ทีมที่ต้องการยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮมจะต้องยื่นข้อเสนอแบบที่สโมสรปฏิเสธไม่ได้เท่านั้น นั่นเท่ากับว่าหากมีทีมที่อยากได้ตัวดาวยิงรายนี้ ก็ต้องนำเงินที่มากกว่า 107 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวของเขามาแลกนั่นเอง ผมเก่งมากนะในเรื่องการทำสัญญา ดังนั้นเมื่อทีมที่ให้ความสนใจ พวกเขาก็มักจะโดนปฏิเสธกลับไปทั้งหมดนั่นแหละ การเก็บนักเตะไว้กับทีมมันเป็นเรื่องง่ายมากๆ ประธานสโมสรนาโปลีกล่าว อย่างไรก็ตามผมก็จะพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะว่าบางครั้งพวกเขาก็จะยื่นข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธมาให้คุณ คุณไม่มีวันรู้หรอก แต่สำหรับผมเราน่าจะได้เห็นนักเตะเฉิดฉายอยู่กับทีมอีกนาน ในขณะที่วิกเตอร์โอซิมเฮมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้อยากจะโฟกัสแค่เรื่องการช่วยทีมคว้าแชมป์ ส่วนเรื่องการย้ายทีมปล่อยให้เป็นเรื่องของสโมสรในการตัดสินใจ โดยตัวเขาไม่ปิดกั้นการย้ายทีมหากมีข้อเสนอที่เหมาะสมยื่นเข้ามาไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ กลุ่มทุนกาตาร์สนดึงเอ็มบัปเป้หากซื้อแมนยูสำเร็จ กลุ่มทุนกาตาร์หวังดึงคิริยันเอ็มบัปเป้หากประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูไนเต็ด โดยสื่อฟุตบอลอินไซเดอร์ได้ออกมารายงานว่า หากกลุ่มทุนกาตาร์ซึ่งนำมาโดยซิดยัตซิมบินฮามัดอันธานี ประสบความสำเร็จในการเทคโอเวอร์สโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกแล้วนั้น ทางเจ้าของใหม่ก็มีแผนการใหญ่ด้วยการที่จะดึงคิริยันเอ็มบัปเป้ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสของทีมปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงเข้ามาร่วมทีมแมนยูไนเต็ดขณะที่เดอะเทเลกราฟได้รายงานว่าซีดยัตซิมมั่นใจว่าการยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์แมนยูไนเต็ดในครั้งนี้จะไม่ผิดกฎของสหพันธ์ฟุตบอลยูฟ่า ว่าด้วยการไม่อนุญาตให้ทีมมีเจ้าของเดียวร่วมกับการแข่งขันถ้วยยุโรปมากกว่า1ทีม เพราะกลุ่มทุนกาตาร์ที่ยื่นข้อเสนอซื้อแมนยูไนเต็ดไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนกาตาร์ของเจ้าของทีมเปแอสเชในปัจจุบัน และปิดท้ายกันที่แมนยูสถิติดีในบ้าน แพ้แค่ 2 จาก 21 เกม ก่อนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในศึกยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟเกมที่ 2 คืนนี้เวลาตี 3นะครับตามเวลาประเทศไทย โดยผลเกมแรกที่คัมป์นูเสมอกันมา 2-2 มีการเปิดเผยสถิติหลังแมนยูไนเต็ดเก็บชัยเหนือเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้แมนยูไนเต็ดคว้าชัยเกมเหย้าที่โอลด์แทฟฟอร์ดมากถึง 14 จาก 15 นัดหลัง โดยนับตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมนะครับที่เปิดบ้านเจ๊ากับนิวคาสเซิล0-0 ก็มีเพียงลีดยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่แบ่งแต้มออกไปด้วยผลเสมอ 2-2 นอกจากนี้ยังมีสถิติที่ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงได้อุ่นใจขึ้นมาอีก เพราะเมื่อทีมปีศาจแดงลงเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง โดยแมนยูไนเต็ดลงเล่นในบ้านรวมทุกรายการไป 21 นัดในซีซั่นนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ในบ้านแค่ 2 เกมเท่านั้น และหากนับจากนัดแรกจนถึงนัดล่าสุดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 3-0 ทำให้ตอนนี้เอริกเทนฮากคุมทีมไปแล้ว 38 นัด เก็บชัยชนะได้ถึง 27 นัดนะครับ เสมอ 5 และแพ้เพียง 6 นัดเท่านั้น ก็ถือว่าโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ปีศาจแดงจะสามารถเก็บผลการแข่งขันเอาชนะบาร์เซโลนาได้ในนัดนี้ และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของยูโรปาลีกได้อย่างแน่นอน